เดี๋ยว
ความเร็วเป็นของปีศาจครับผม
แล้ว เร็วมากเร็วมาก
ครั้งแรกเลยครับ
<laughs> ครั้งแรกเลยมันว่าจะ
บ้านอยู่ไสครับ
มันใช้แคบพอก
จะได้แบบนี้
ไอ้ ยำบักม่วงเพิ่นเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นเอิ้นยำค่ะอัน
จ้ะ
ยำใส่แคบหมู จอดนี่บ่ค่ะจอดนี่บ่ ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วค่ะ
เชิญครับ
<laughs> ชื่อร้านอันนี้นะคะอันร้านท้าวเงาะค่ะ
จ้า
เดี๋ยว วันนี้ พากิน ปกติ มีเมนูอย่างแน่ค่ะพวกตำพวกยำ
มีครับมีตำมียำ
อ๋อมีตำมียำ ยำนี่เป็นยำแบบไหนคะ
ยำบักม่วงยำบักนัดครับผม
ยำมะม่วงยำบักนัด ตำ นี่ก็จะเป็นตำปลา
ตำปลา แมนครับ
เอาให้หนูสองเมนูเอายำมะม่วงเมนูหนึ่ง
ตำทะเล จ้ะ
แล้วก็ เอาตำปลาครกหนึ่งค่ะ
เอาเผ็ดจ้วจ้าน
เอาเผ็ดจดจัดจะจดหลาย <laughs> จ้าจะจดหลาย
ได้เลย
ค่ะร้านขายดีประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะคะ แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้นะคะเพิ่นก็จะขี่รถแต๊กๆชื่อว่าร้านท้าวเงาะค่ะ
ติด2 คิว
ร้าน ท้าวเงาะนะคะ ก็ถ้าใครผ่านมาก็สามารถมาอุดหนุนพี่เราได้เนาะ แต่ว่าเห็นเรากำลังขี่รถเท่ๆมาพอดีนะปกติก็อุดหนุนประจำอยู่แล้ว
ได้ครับ จ้า
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปให้พี่เราเนาะ ตำปลากับยำบักม่วงเอาเข้ากันบ่เนาะ
มันเข้ากันอย่างกะปิกับปุ๋ย
<laughs> เข้ากันคักเนาะค่ะ
แมนครับ
ตำบักม่วงกับตำปลา
อ้าว
ยำมะม่วงกับตำป่า
ไม่ใช่อันนั้นจับอันนี้จับ
จ้ะ อันนี้เพิ่นตำปลาให้ก่อนเนาะ ปกติตำปลาใส่แนวใดแน่เนาะค่ะร้านท้าวเงาะเนี่ย
เออ ไส้หมึกครับผม
ใส่ปลาหมึก
บ่กินหอย
ไม่บ่กินหอยบ่ค่ะ
แม่นผมบ่มักกินหอยก็เลยบ่เอาหอยมาขาย
โอ้ท้าวเงาะแล้วว่ามากินหอย อันท้าวเงาะนี่คือชื่อร้านหรือว่าชื่อผู้ตำค่ะ
ชื่อร้านครับผมชื่อร้าน
อ๋อแต่ไม่ใช่ชื่อคนนะคะเป็นชื่อที่
แมนครับ
ตั้งเอกลักษณ์ตั้งฉายาขึ้นมา
แมนครับ
เอง แล้วแล้วบอกค่ะ โอ้คนแล้วไว้อีหลีค่ะว่าท่านได้
เสร็จแล้วครับ
เอากล้องส่องไปเลยเนี่ย
ความเร็วเป็นของปีศาจครับผม
แล้วแล้ว เร็วมากเร็วมาก เร็วจัดจัดอีหลี มีแต่เห็นเพิ่นขับรถเท่ๆแล้วเนาะ
22 บาท กับ7 บาท ก็100พอดีไง 80 บาท
ใส่ เมล็ดกระถินนะคะ
เชิญไหนบักเกษตร
ในผักเกษตรโอ้ยอันนี้ก็ได้ ไหมผักเกษตร ที่บ้านเอิ้นผักอีเตาะได้นี่
อ่ะนะ
นี่หลีเคยได้ยินบ่
ที่ ครั้งแรกเลยครับ
<laughs> ครั้งแรกเลยมันว่าจ้ะ
บ้านอยู่ไสครับ
อยู่ชัยภูมิค่ะ
โอ
แต่ว่ามาอยู่นี่มา
้
ทำงานอยู่นี่
นะ
แม่น บ้านเอิ้นผักอีเตาะเด้ เห็นบ่ภาคใต้เขาก็ยังเอิ้นสตอเนาะแต่ว่าเม็ดใหญ่เนาะ
จ้ะ
บ้านเฮาเอิ้นอีเตาะ แล้วก็ยังเหลือยำมะม่วงค่ะ
ม่วงแสนอร่อยนะฮะ
ซื้อมันบ่ค่ะ
แมนครับ มันสิแซ่บกะสร้างบ่แซ่บกะสร้างแต่ว่ามันชื่อว่าจั่งซี้
อ๋อ แสนอร่อยแซ่บบ่แซ่บก็กินเอา
แม่น ครับ
<laughs> ซิมเบิ่งเอา
มันชื่อว่าอย่างนี้
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำอันนี้นะคะ
น้ำยำน้ำยำ
น้ำยำมะขามเปียกบ่ค่ะ
แมนครับแมน
อ๋อ โอ้ปวดแขน ขอทายใกล้ๆด้วยค่ะ เพื่อความชัด
เยี่ยม จ้ะ
มันใส่แคบพร้อม ยังบ่เคยกินได้เนี่ยยำบักม่วงใส่แคบ
ใช่ไหม
แม่นค่ะเคยกินแต่ ตำผลไม้รวมกินกับบักกะทิน
เฮ้ยจะ
กินกับเม็ดกระถิน ตำแบบบ้านๆนะใส่บักม่วงใส่กล้วย ใส่บักยม
เฮ้ยจะ
เอาไว้กระถินโรยเลยกินเลย
ขยับตัวไม่ได้แบบ
เราจอดใส่ก็จะมีคนลุ้มเนาะ ปกติเพื่อนก็จอดอยู่ซุมุมนั่นแหละค่ะ
ครับ ข้าวเดียวใจเย็นๆนะติดอีก2 คิว
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะโอเค
เป็น80 บาทครับผม
จ้ะ 80 บาท
ยำตำอย่างละ20เอ้ย40
อย่างละ40เนาะ เส้นนี้นะคะเส้นหน้ามอหน้ามหาวิทยาลัย เขาเอิ้นเส้นหยังล่ะเส้นหน้ามอละหน้ามอละค่ะผลไม้มีทุกอย่างเลย บ่ว่าจะเป็น แตงโมเนาะค่ะ
ลูกพี่มะม่วงเสร็จแล้ว
มะม่วง สับปะรดนะคะ ผลไม้สดทุกชนิด ท้าวเงาะนะคะ ยำมะม่วง สับปะรดผลไม้ตามฤดูกาลอ่ะเมนูที่วัยรุ่นชอบเนาะ เมนูที่วัยรุ่นมหาลัย ทุกเพศทุกวัยกินได้นะคะ
ได้แบบนี้เอิ้นย้ำก็ได้แบบนี้
ขออนุญาตเจ้าของไอ้ ยำมะม่วงเพิ่นเด้อ นี่ค่ะ เพิ่นเอิ้นยำค่ะอัน
จ้ะ
ยำใส่แคบหมู เมนูขายดีอยู่ร้านแม่นอีหยังเนาะค่ะ
ไหน
<laughs> เมนูขายดี
ดีสุอันเลย
ดีทุกอันเลยเนาะค่ะ
แมนครับ
คันสั้นบ่ได้มาขาย
อ๋อ นี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะ
เอาอันละเท่าไหร่ครับ
อันละ5 บาท
แคบหมูกับมีค่ะโอ้มันมีสุยางอีหลีเนาะ
เตียน
แคบหมู5 บาท
สองอัน เป็น50
บวกกับแค่หมูเนี่ย
ใช่ใช่ยำ40
เออหนูเอาตามป้าย
ตำป่าหนึ่งยำมะม่วงหนึ่งโอเค อ่ะอันนี้ของลูกพี่
เพิ่นก็มีบริการ
enjoy นะครับ
สั่งส่งถึงที่ค่ะแบร์ หรือว่าไดโน สั่งได้นะคะ ตำป่า ขายดีมากนะคะ จอดไซเนี่ย
เพิ่มเอาเผ็ดเนาะ
เพิ่นจอดไซเนี่ยก็ วัยรุ่นกระรุมเนาะ ก็เป็นเมนูที่วัยรุ่นชอบนะคะวัยรุ่นมักกินของเปรี้ยวๆ
มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
แม่นปะ
ครับ เพราะพ่อค้ารูปหล่อก็
โอ้ <laughs> พ่อค้ารูปหล่อกับมีส่วน
อีกส่วนหนึ่งครับผม แมนครับเป็นส่วนสำคัญเลย
ค่ะ อันแล้วพ่อค้านี่โสดปะค่ะ
<laughs> บอกครับ
อ๋อไม่โสดแล้ว
<laughs> บ่โสดแล้วครับ
ไม่โสดแล้วนะคะมีเจ้าของแล้ว โอเคนะ เมนูขายดียำบักม่วงตำบักม่วงขายดีทุกเมนูค่ะ ขายให้ดู ปกติก็ซื้อเพื่อนกินประจำแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายรีวิวให้ แฟนได้ดูกันนะคะไม่ค่อยได้ออกพื้นที่ตั้งแต่สถานการณ์นั่นแหละ เส้นนี้นะคะถ้าใครอยากลองซิมฝีมือท้าวเงาะเนาะ เส้นราชภัฏ101นะคะหน้ามอหน้าป้าย เอามาทางสี่แยกไฟแดงเลี้ยวมาแต่โพนทองก็เลี้ยวซ้าย มาแต่เมืองร้อยเอ็ดก็เลี้ยวขวาเข้ามาเส้นนี้เนาะค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เช้าบ่ค่ะ
เออ
จักโมงค่ะ
แล้วแต่ที่เฮ็ดของเสร็จเลยครับ
อ๋อเห็ดไก่ปกติก็เห็นเพิ่นขายช่วง สายๆไปหาบ่ายๆนี่เนาะค่ะ ช่วงสายไปหาบ่ายขายทุกวันบ่ค่ะ ทุกวันไหม
แล้วแต่อีกคือกันครับ
อ๋อแล้วแต่อีกคือกัน
คันมีธุระหลายก็บ่ได้ขายครับ
บ่ได้ขายทุกวันเนาะ ก็มีมือปิดมือหยุดน้ำพักผ่อนน้ำค่ะ
แม่น พ่อค้า เฮ็ดนาพร้อมจั่งซี้แหม
พ่อค้า อ๋อพ่อค้าเฮ็ดนาน้ำ
ครับ
<laughs> โอ้ยมาได้จ้ะพี่น้อง มองเข้ากันบ่เนาะบาดนี้ <laughs> คิดเมนูบ่ออกพี่น้อง แต่ว่าคิดพ้อแล้วส้มปากโลดจ้ะ ตำบักม่วงกินใส่กันโลด เมนูตำๆยำๆ อุ้ยเขาเจ้าแถมข้าวปุ้นให้พร้อม ใส่ข้าวปุ้นให้พร้อม โรยเมล็ดกระถินว่าซั่น นี่จ้ะ ไปน้ำลายแตกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตก ตำป่าแต่ว่าเขาเจ้าบ่ใส่บักหอยเนาะ ใส่ปลาหมึกแทน ฟังไปเก็บผัก ผักพื้นบ้านเขา ผักบุ้งกับผักกระถิน แคบหมูค่ะ แคบหมูเจ <laughs> คนสอนเพิ่นมากินหอยแต่ว่ามากินปลาหมึกเนาะ แซ่บของเพิ่นอยู่ค่ะ อืม
อยากที่ออกตองร้องเพลงไปด้วยขี้ไปด้วย
อืม นั่น
เอาไม่กินด้วยเหรอ ใครมา
แล้วแม่โค
เอาขนมสแน็คแจ็คกินไปน้ำ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องเชโลครับ เจ้าบดกลมล้มผิด ต้องกินยาแก้แพ้ป่ะครับ
แต่ตอนนี้หายแล้ว เป็นอย่างคือหายบอกคนเนี่ย
เพราะว่าน้องเชโลได้กินยาแก้แพ้ของเด็กไปแล้ว หายเลย
กินซ้ำนี่แหละ
กินไหมวะ กินหน่อยค่ะ มีน้ำส้มป่ะลูก มีน้ำส้มสดป่ะ บีบใส่ปากเลย <laughs> ไปแล้ว กินยาเราไปนอนเด้อ พักผ่อนเด้อน้องเชโลอ่ะ มวนใจมวนใจ หน่อไม้ต้ม แก้เผ็ด ด้วยการกินน้ำส้มคั้นค่ะ <laughs> น้ำส้มคั้นสด แซ่บแล้วล่ะพี่น้องแก้เผ็ดได้ดีเลยค่ะ เผ็ดแซ่บ แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะ อย่างละ40 บาท ฟังยังไม่เคยกิน ยำมะม่วงใส่แคบหมูใช่ไหมคะ แต่ปลากรอบใส่แคบหมู ซีด ยำ ใบหอมเปรย์ แต่นี่บ่แม่นแคบหมูนะจ๊ะ มันเป็นแคบเจ แคบหมูเจ แบบทำเฮ็ดจากพืชธัญพืช แล้วก็บุก แบบที่ฟางเคยทอดสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหมจ้ะ แต่อันเพิ่นใส่ยำมะม่วงเนี่ย แคบหมูแท้ค่ะ รสชาติบ่ต่างกันค่ะ แคบหมูเจกับแคบหมูแท้ รสชาติแบบเดียวกันเป๊ะ แทบบ่แยกบ่ออกเลยค่ะว่าแม่นแคบหมูหรือแคบเจ อื้อหือ อื้อหือ ปลาก็กรอบค่ะ ปลากรอบกรอบดี
ปิดกล้องยัง
ยัง เห็นแม่บ่ในกล้อง เห็นชัดบ่
บ่เห็น เห็นแต่ถ้วย
บ่
เห็นอยู่ แม่ขอชิ้นใหญ่ๆ ได้ปะ ฮะ
แคบหมูไปแล้วเหลือแต่อันเนี้ย โอ้ย มาเช้าคั้นแล้วดีวะ รสชาติคือน้ำบักนาวนี่แหละ เปรี้ยวเปรี้ยวบักส้มอีหยังบุ ส้มส้มพี่น้อง บ่หวาน มีแฮง คันมีหมู่นี่สิแซ่บกว่านี้อีกจ้ะ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า น้ำส้มคั้นสด สดๆ เลย 100% ถ้าแบบกรอกขวดไม่รู้ว่าจะ 100% หรือเปล่า <laughs> อันนี้ 100% เลยค่ะ เพราะว่าออกจากหน่วย โอ้ย เซาเผ็ดเลย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ อย่าลืมสับตะไคร้ให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขนมน้องเขาบอกแก้เผ็ดได้ดีเลย